สุริสา
โอ้โห ไม่คิดว่าจะเดินดีขนาดนี้อะเซอร์ไพรส์มาก สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับต่ออีกแล้วนะครับ ผมกับการ recap Miss Universe Thailand 2024 ในรอบ Swimsuit Competition นะครับผมที่จัดที่อมรีหัวหินในวันนี้นะครับ ใครปังกันบ้างและใครได้รับรางวัลพิเศษอะไรไปบ้าง มาเดี๋ยวนี้เราจะ รีแคป ให้ฟังครับทุกคน เป็นยังไงครับทุกคนสำหรับการจัดรอบ Swimsuit Competition นะครับผมกับรันเวย์ยาว 50 เมตร กลางสระน้ำของอมรีหัวหินนะครับ บอกเลยว่าแสงสีเสียงเวทีคือปังมากเราชอบมากจัดใหญ่จัดโตมากคือเลิศชุดว่ายน้ำของ Selectuna คือบอกเลยว่าสีแบบคือสวยคือถูกต้องเข้ากับ background เข้ากับเวทีบรรยากาศต่างๆ คือแบบสวยงามภาพออกมาคือเลิศสิ่งที่ขอติหน่อยก็คือมุมกล้องคือ ด้วยความเป็นรอบชุดว่ายน้ำอ่ะทุกคนแบบเรื่องมุมกล้องก็ต้องสับเนาะเพราะว่าแฟนนางงามทุกคนเนี่ยก็คาดหวังว่าจะดูอะไรที่มันสับๆโชะๆโป๊ะๆปังๆใช่ไหมทุกคน แต่พอมุมกล้องสลับไปสลับมาแปลกๆก็คือเวียนหัวแล้วก็ ขัดอารมณ์ทำให้รู้สึกอ่อมมาเลดี้มาก แล้วก็นางงามแต่ละคนนะครับผมรู้แหละว่าทุกคนน่ะเต็มที่มากๆสำหรับการแข่งขันในรอบ swimsuit ในวันนี้เนาะแต่ด้วย อะไรหลาย ๆ อย่างรันเวย์ที่อาจจะดูแคบไปนิดนึงนะครับผมทำให้นางงามเนี่ยอาจจะไม่ได้แสดง performance อะไรได้เต็มที่เท่าไหร่นะครับอาจจะดูแล้วรู้สึกว่าอ่อมๆนิดนึง มีบางคนที่ทำให้รู้สึกตื่นขึ้นมา แล้วบางคนก็ทำให้รู้สึกว่าอ่อมซึ่งง่วงนอนง่วงหาวมาก เป็นรอบชุดว่ายน้ำที่ง่วงมาก แต่หลาย ๆ คนที่ทำให้ตื่นก็คือแบบโอ้โหขอบคุณมากคือเธอทำได้ดีมากจริง ๆ ครับทุกคน คนแรกที่เราชอบมาก ๆ ในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือซูริ MUT ภูเก็ตครับ คือเต๋าบอกเลยนะครับผมว่าเต๋าไม่คาดคิดว่าซูริอาจจะมี performance ในการเดินที่ดีมากขนาดนี้นึกออกใช่ไหมคือเต๋าอะ ค่อนข้างที่จะสบประมาทไว้เลยแหละว่าซูริเนี่ยน่าจะ performance ไม่ดีเท่าไหร่เท่าที่ควร แต่พอเห็นแบบวันนี้คือแบบโอ้โห อึ้งนะ คือมันเหนือเกินความคาดหมายของเต๋าอะคือซูริทำได้ดีแบบมากเลย แล้ววันนี้คือสวยมาก ออร่ามาก คือราศีจับอะ ราศีจับน่ากลัวมากเลยนะซูริเนี่ยเต๋าบอกเลยว่ามีโอกาสคว้ามงในปีนี้สูงมากจริง ๆ คนที่สองที่เราชอบมากๆในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือโอปอ MUT Bangkok นะครับก็โอปอเนี่ยก็ถือว่าเสมอต้นเสมอปลายในเรื่องของ performance แล้วก็ความสามารถนะครับผมซึ่งปีก่อนที่น้องเคยประกวดเนี่ยกับปีนี้คือบอกเลยว่าโอ้โหมีความแตกต่างกันมาก น้องพัฒนาขึ้นมากเดินดีขึ้นมากสวยขึ้นมากร่อง 11 คือชัดเดินออกมานี่คือออร่ามีความ authentic อ่ะคือเต๋าชอบคือดูแล้วรู้สึกเพลินแล้วก็รู้สึกแบบมีเสน่ห์แบบดึงดูดมากๆ ชอบ คนที่ 3 ที่เราชอบมาก ๆ ในวันนี้เลยนะครับผมนั่นก็คือทาริ MUT สุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้เดินดีมาก เดินคือแบบโอ้โห ปูปลาร้าสับยวบ มาก ๆ แอบติเรื่องส่วนล่างนิดนึง อาจจะมีความใหญ่ไปนิดนึงเนาะถ้าเล็กลงกว่านี้นิดนึงเนี่ยจะทำให้ fierce แล้วก็เฟี้ยวกว่านี้เยอะเลยอ่ะคือเลิศชอบทาริมาก คนต่อไปที่เราชอบมากๆเลยครับ นั่นก็คือมุก MUT อุบลราชธานีนะครับ โอ้โห อินนง inner คือที่สุดการเดินคือสับสับยั่วยั่วบดบดคือดีเลยสำหรับมุกอุบลราชธานีนะครับ อีกคนหนึ่งที่เราชอบมาก ๆ ในวันนี้นะครับ ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์เหมือนกันวันนี้ทำได้ดีมากนั่นคือ MUT สมุทรสงครามนะครับผมไหมไทย โอ้โห จังหวะในการเดิน angle องศาต่างๆ คือถูก มีความแบบพอดิบพอดีไม่มากเกินไม่น้อยเกินทุกคนและทำให้ส่งเสริม body ให้เขาแบบดูสวยมากวันนี้คือสำหรับแต่ว่าไหมไทยคือเกิดมาเลยอะอีกหนึ่งคนที่เรารู้สึกว่า โอ้โห คนนี้มีความมั่นใจ confidence สูงมากเลย นั่นก็คือ MUT อุตรดิตถ์คือเดินออกมาคือแบบ โห มั่นใจมากคือแบบฟึบฟึบฟึบมีความ fierce มีความเฟี้ยว มีความเป็นแบบซูเปอร์โมเดลอ่ะ คือชอบเลย และคนสุดท้ายที่เราชอบมาก ๆ ในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือนาทาเลียนะครับ คือเดินออกมาคือสวยมาก คือแบบดุจเทพปั้นอะความสวยนั้นอะคือมันดุจเทพปั้น แต่พอเดินออกมายังไง หมุนตรงกลางยังไง เซ แอบเซไปนิดลูก แต่คือดีนะสวยอะคือถ้าเดินดีแบบเก็บดีๆ ไม่เซไม่มันนี้นะจะไปไหน มงอะและสรุปรางวัลนะครับผมที่มีการประกาศในรอบ Swimsuit Competition ในวันนี้นะครับผมรางวัลแรกก็คือขวัญใจหัวหินนะครับผมซึ่งเจนนี่ MUT ประจวบคีรีขันธ์ก็ได้รับรางวัลนี้ไปนะครับผมรางวัลต่อไปนะครับผมนั่นก็คือ Model Award นะครับผมก็ตกเป็นของ MUT อุตรดิตถ์ก็คือเหมาะสมและสมควรทุกประการที่จะต้องได้ คือถูกต้องโมเดลสุดๆ และก็อีกหนึ่งสาวนะครับที่ได้รับไปถึง 2 รางวัลเลยนั่นก็คือซูริ MUT ภูเก็ตทุกคน คือได้รับทั้ง Confidence Award แล้วก็ Best Body by Selectuna คือบอกเลยว่า โอ้โห เหมาะสมทุกประการเลย คือสวยจริง ๆ อ่ะ Body ก็คือดี แล้วก็มีความแบบโห Confidence อะชอบ และ MUT แม่ฮ่องสอนก็ได้รับ Charming Award ไป โอ้โห คือสวยออร่ามากน้องพีม และสำหรับทุกคนคิดยังไงกันบ้างครับ กับรอบ Swimsuit Competition ในวันนี้ คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับ ว่าชอบใครกันบ้าง ตรงกันหรือเปล่าหรือไม่ตรงกันยังไง หรือแบบคิดว่าอ่อมเรื่องไหนตรงไหน คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยครับ